สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเล่มที่ 3 นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ EP ที่ 3 แต่มันคือเล่มที่ 3 ซึ่งปกติเราจะสุ่มเลขเล่มขึ้นมานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เป็นเล่มที่ 3 นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ช่วงนี้พี่จะโผล่ๆหายๆนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกขี้เกียจแล้วก็ไม่ค่อยว่างนิดหน่อยค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เข้ามาอัพคลิปบ่อยมาก คำแรกก็คือคำว่า artificial นะคะ ก็จะแปลว่าเทียมนั่นเอง ของปลอมอะไรประมาณนี้ แบบที่ไม่ใช่ของแท้ ไม่ใช่ของจริงอะ่ะ ก็จะแปลว่าเทียม โอเคค่ะ ต่อมาคำว่า artist artist อันนี้น้องๆรู้กันอยู่แล้วเนาะ เป็นศัพท์ง่ายๆ ก็จะแปลว่าศิลปินนั่นเองค่ะ น้องๆจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ ตอนนี้อยู่เล่มที่ 3 ซึ่งยังเป็นตัว A อยู่เลย เพราะรู้สึกว่าคำศัพท์ที่อยู่ในแวดวงที่เป็น TGAT หรือ A-level อะไรเงี้ย พี่คิดว่ามันน่าจะ A ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจำ A ให้ได้เยอะก็น่าจะดีค่ะ ต่อมานะคำว่า artistic จะแปลว่าศิลปะค่ะ ต่อไปคำว่า as ตัวนี้เป็นได้ทั้ง preposition adverb แล้วก็ conjunction นะคะ จะแปลว่าเช่นค่ะ ต่อมาคำว่า ashamed แบบมีตัว d นะคะ ตัวนี้เป็น adjective นะ จะแปลว่าละอายนั่นเอง ต่อมาคำว่า aside ตัวนี้เป็น adverb ค่ะ จะแปลว่า กัน หรือว่ากีดกันนั่นเอง ต่อมาคำว่า ask ตัวนี้เป็น verb จะแปลว่าถามนั่นเอง verb verb ต่อมาคำว่า asleep ตัวนี้เป็น adjective นะคะ จะแปลว่า นอนไม่หลับค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า aspect ค่ะ aspect ตัวนี้นะคะ จะแปลว่า ด้านหรือว่าลักษณะค่ะ ต่อไปคำว่า assess ตัวนี้เป็น verb นะคะ จะแปลว่า ประเมินค่ะ ถัดมาเลยคำว่า assessment assessment ตัวนี้เป็น noun นะ ก็จะแปลว่าการประเมินนั่นเอง ต่อมาคำว่า assignment assignment ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่า งานที่ได้รับมอบหมาย งานที่มอบหมายนั่นเอง ต่อไปนะคำว่า assist assist ตัวนี้เป็น verb จะแปลว่าช่วยเหลือ ต่อมาคำว่า assistant assistant ตัวนี้นะคะ จะแปลว่าผู้ช่วยเหลือค่ะ น้องๆจะได้ยินบ่อยก็ตรง Google Assistant นะคะ ต่อมาคำว่า associate ตัวนี้เป็น verb ก็จะแปลว่าเชื่อมโยงค่ะ ต่อมาเลยนะคำว่า associated ตัวนี้เป็น adjective นะคะ ก็จะแปลว่าที่เกี่ยวข้องนั่นเอง เพราะว่า associate เนี่ยมันแปลว่าเชื่อมโยงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น associated ที่เป็น adverb เนี่ยก็จะเป็นแปลว่า เอ้ย adjective นะคะ ก็จะแปลว่าที่เกี่ยวข้องนั่นเอง ต่อไปคำว่า association association ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าการเชื่อมโยง เพราะว่าตัวนี้เป็นคำนามนั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า assume assume ตัวนี้เป็น verb ก็จะแปลว่าสมมุตินั่นเอง โอเค ขึ้นแถวใหม่เลยนะ ต่อมาคำว่า at at ตัวนี้พี่ใช้คำว่าณแล้วกันนะ เป็น preposition ก็จะแบบ at hospital ก็คือณโรงพยาบาลหรือว่าที่โรงพยาบาลก็ได้ แต่พี่จะไม่ถนัดเขียนคำว่าที่สักเท่าไหร่ ต่อมาคำว่า athlete ตัวนี้แปลว่านักกีฬาค่ะ โอเค ต่อไปเลยนะคำว่า atmosphere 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 ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าชั้นบรรยากาศนั่นเอง โอเค ต่อมาคำว่า attach ตัวนี้นะคะก็จะเป็น verb เราจะแปลว่าแนบ ต่อไปเลยคำว่า attack attack ตัวนี้เป็นได้ทั้ง noun แล้วก็ verb ก็จะแปลว่าจู่โจม น้องๆก็จะได้ยินบ่อยๆ ชื่ออนิเมะ Attack on Titan นั่นเอง ต่อมาคำว่า attempt เป็นทั้ง noun แล้วก็ verb เลย จะแปลว่าพยายามหรือว่าความพยายามนั่นเองค่ะ โอ้ พยายามเฉย พยายาม โอเค ต่อมาเลยนะคำว่า attend attend ตัวนี้จะแปลว่าเข้าร่วมค่ะ ต่อมาเลยคำว่า attention attention ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ความสนใจนั่นเอง ต่อมาคำว่า attitude attitude ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ทัศนคตินั่นเอง ต่อมาเลยคำว่า attorney คำนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยๆ แต่จำไว้ก็โอเค จะแปลว่าอัยการค่ะ ต่อมาคำว่า attract attract ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าดึงดูดนั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า attraction attraction ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเอง โอเค ต่อไปเลยคำว่า attractive attractive ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่ามีเสน่ห์ ต่อมาคำว่า audience audience ตัวนี้จะแปลว่าผู้ชม ถัดมาเลย คำนี้ต้องใช้เป็น A ตัวใหญ่ เพราะเป็นเดือนค่ะ August แปลว่า สิงหาคมนั่นเอง ต่อมาเลยนะคำว่า aunt aunt ตัวนี้แปลว่าคุณป้าค่ะ แปลว่าคุณป้า หรืออีกความหมายหนึ่งที่ไม่ค่อยใช้กันก็คือคุณน้าก็ได้ ต่อมาคำว่า author เป็นคำนามค่ะ ตัวนี้ก็น่าจะเจอบ่อยนะ แปลว่าผู้เขียนค่ะ ต่อมา มี auto แล้วก็ต้องต่อด้วยคำสร้อยก็คือ authority ตัวนี้เป็น noun ก็จะแปลว่าอำนาจค่ะ โอเคเราก็จบกันหน้าหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันหน้า2เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นคำว่า automatic automatic ตัวนี้นะคะ จะแปลว่าอัตโนมัติ อัตโนมัตินั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า automatically ตัวนี้เป็น adverb นะคะ จะแปลว่า โดยอัตโนมัตินั่นเอง โอเค ต่อไปคำว่า available คำนี้เจอบ่อยนะ ในชีวิตประจำวันก็เจอบ่อย ในข้อสอบก็เจอบ่อย เราจะแปลว่ามีอยู่ ต่อมาคำว่า average average ตัวนี้ก็จะแปลว่าเฉลี่ยหรือว่าค่าเฉลี่ยนั่นเอง ต่อไปคำว่า avoid avoid ตัวนี้เป็น verb ก็จะแปลว่าหลีกเลี่ยงนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปเลยนะคำว่า award award ตัวนี้ก็จะแปลว่ารางวัลนั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า aware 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 ตัวนี้ก็จะแปลว่ารับรู้ ต่อไปคำว่า away ค่ะ away ตัวนี้จะแปลว่าจากนั่นเอง ถัดมาคำว่า awesome awesome ตัวนี้จะแปลว่าดี ถัดมาเลยนะคำว่า awful awful ตัวนี้จะแปลว่าแย่ค่ะ ถัดมาขึ้นตัว B แล้ว baby ก็จะแปลว่าเด็กนั่นเอง แบบเด็กทารกแบบอ้อๆแอๆต่อมาคำว่า back back ตัวนี้แปลว่าหลัง ด้านหลังค่ะ ถัดมาเลยคำว่า background คำนี้เจอบ่อยนะ background ก็จะแปลว่าพื้นหลังหรือภูมิหลังนั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า backward backward ตัวนี้นะคะ จะแปลว่าย้อนกลับ ถัดมาคือคำว่า bacteria bacteria ตัวนี้ก็คือแบคทีเรียนั่นเอง ตรงตัวเลยเนาะ ถัดมาคือคำว่า bad bad ตัวนี้เป็น adjective แล้วก็คุ้นๆกันอยู่แล้ว ก็แปลว่าแย่นั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า oops badly badly ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าอย่างแย่นั่นเอง อย่างไม่ดี ต่อมาคำว่า bag bag ตัวนี้ก็แปลว่าถุงหรือว่ากระเป๋าก็ได้ค่ะ โอเค ถัดมาเลยนะ ขึ้นแถวใหม่ ถัดมาเลยคำว่า bake ตัวนี้จะเจอในร้านขนม ก็จะแปลว่าอบนั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า balance ก็จะแปลว่า สมดุลนั่นเองค่ะ ถัดมาเลยนะคำว่า ball ก็คือ ลูกบอลนั่นเอง ต่อมาคำว่า ban ban ตัวนี้ก็คือ ห้าม ต่อมาคำว่า คำนี้ง่ายมาก ตั้งแต่อนุบาลแล้วมั้ง banana ค่ะ ก็จะแปลว่ากล้วยนั่นเอง ถัดมาเลยคำว่า band band ตัวนี้จะแปลว่าวงดนตรีค่ะ ต่อไปคำว่า bank แปลว่า ธนาคาร ถัดมาคำว่า bank อีก bank หนึ่ง bank ตัวนี้จะแปลว่าฝั่ง ฝั่งแบบริมฝั่งอะ ต่อมาคำว่า bar bar ตัวนี้ก็คือ bar bar ต่อมาคำว่า barrier barrier ตัวนี้แปลว่าสิ่งกีดขวาง ถัดมาเลยนะคะคำว่า base base ตัวนี้จะแปลว่าฐาน ต่อมาคำว่า baseball ก็คือกีฬาเบสบอลนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้ popular ในบ้านเราเนาะเบสบอลนี้ ถัดมาเลยคำว่า base basis แบบนี้ก็จะแปลว่า ซึ่งเป็นรากฐาน ต่อมาคำว่า basic basic ตัวนี้เป็น adjective จะแปลว่าพื้นฐานค่ะ ถัดมาคำว่า basically basically ตัวนี้จะแปลว่า อย่างง่าย ถัดมาเลยแปลว่าคำว่า basis นั่นเอง โอ้ยตะกุกตะกักหน่อยนะ แปลว่าพื้นฐานเหมือนกัน ถัดมาคำว่า basketball basketball ตัวนี้ก็จะแปลว่ากีฬาที่เป็น basketball นั่นเองที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วเนาะ ถัดมาเลยคำว่า bath bath ตัวนี้ก็จะแปลว่า อาบน้ำ โอเค ขึ้นหน้าใหม่แล้วก็จะใกล้ๆแล้ว เพราะว่าพอเริ่มขึ้นหน้า 3 ทุกคนก็จะใจชื้นแล้วเนาะ bathroom จะแปลว่าห้องอาบน้ำค่ะ ถัดมาเลยนะคำว่า battery ก็คือแบตเตอรี่นั่นเอง ปุ๊บ โอเค ถัดมาเลยคำว่า battle battle ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าต่อสู้นั่นเอง ถัดมาคำว่า be ก็จะแปลว่า เป็น โอเค คำก่อนสุดท้ายคำว่า beach จะแปลว่าชายหาด และคำสุดท้ายของวันนี้ก็คือคำว่า bean ก็จะแปลว่าถั่วนั่นเอง โอ้ยเขียนไม่สวยเลย ถั่ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในเล่มที่ 3 ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ